สวัสดีครับ อยู่กับผมเองฮะ Like Gamer นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Dino Safari 2 นะครับ เป็น part ไม่ใช่เป็นภาค 2 นะฮะ ก็ภาคแรกมาเล่นนะฮะ เพราะว่าภาค 2 อาจจะมีของเยอะกว่าประมาณนั้นก็ได้นะฮะ ก็เกมนี้ก็เห็นใน Play Store แบบมันน่าโหลดจริงๆนะก็ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างแล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ให้ลิงก์ดีกว่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อเกมนี้ไว้ก่อนนะฮะ ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวนี้เนี่ย เนี่ยฮะแบบให้ล่าไดโนเสาร์นะฮะ เป็นเกมล่าไดโนเสาร์พวกต่างๆนะฮะ ดูสิ มีสไปโนทีเล็กด้วยนะฮะ โอเคเข้าไปเล่นดีกว่า เกมนี้ก็ไม่ใช้เน็ตฮะ ถือว่าเล่นแก้เซ็งได้เหมือนกันอยู่นะฮะ โอเค เจอแล้วฮะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ข้างหลังรู้เลยว่าตัวอะไร กูว่ามันจะมาแล้ว โอ้มันจะมาแล้วครับผม โอ้โห ยิงแม่งนัดเดียว กระสุนต้องใช้คุ้มค่านะในเกมนี้ โอเค จริง ตายเลยครับผม ได้อะไรไหมเนี่ย เดินไปเก็บเนี่ย ไม่ได้อะไรหรอก What the fuck อะไรเนี่ย หลังเหี้ยอะไร หลังพึ่งหรือเปล่าวะ ยิงกูวิ่ง เฮ้ย มันมาตอนไหนวะ โอ้โห ไม่ให้ดักไม่ให้ซุ่มอะไรเลย มาเลยนะ โอ้โห มาใหม่ใหม่ครับ เมื่อกี้ มาตอนไหนก็ไม่รู้ฮะ ผมก็ไม่เห็นนะ ไม่ได้สังเกตเลยฮะ ตรงนี้มีปลาไหมเนี่ย ทำไมมันเสียวๆ เสียวตูดจังเลยวะ ไอ้ห่า โอเคไปครับ ผ่าน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะแน่นอนฮะ โอเค มีอะไรให้ดูบอ เจอ เมื่อกี้เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตรงนี้ฮะ เฮ้ย มีไม้เก็บด้วยครับ thank you หลายๆเด้อ โอ้โห เจอ raptor ยิงตายแม่ง ทำไมพุ่งมาวะ นะครับ มันจะช้าไปหน่อย โอ้ตัวนี้ มึงจะมาวิ่งวนอะไรเนี่ย โอ้โห อย่าทำกู อย่าทำกู ไอ้ห่า โอ้โห ยิงยากเลยวะ โอ้โห แม่งตาย ตายนะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละครับผม ก็กลับเข้ามาเล่นอีกครั้งนะฮะ นั่นไงกูเจอแล้ว ข้างหน้ากูเลย แรปเตอร์ฮะ โอ้โห กูเพิ่งจะมาเข้ามาเล่นเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหานี่ เดี๋ยวกูจับเหวี่ยงเลยเนี่ย โอ้ยตัวอะไรวะโอ้โหมันมาคานไปเร็วจังเลยเนี่ย จับยิง โอ้โหอะไรเนี่ย เอายิงไม่โดนโอ้อะไรวะ ยิงก็ไม่โดน อ๋อไปไหนไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหน โอ้หัวมา เอาหลบแหละต้นไม้อีกไอ้ห่า โอ้โหทำไมมันยิงยากจังเลยวะ เดี๋ยวกาก่อนนะกาก่อนมาแล้วมันพุ่งมาแล้วยิงแม่งโอ้โหตายเลยฮะได้กระดูกมา โอเคก็เก็บก่อน โอ้ตัวนี้มาอ้า โอ้ตายแล้วฮะโอ้โห โอ้โห แรปเตอร์พุ่งมาแล้วฮะ เอายิงไม่โดนเอายิงไม่โดนอย่าโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไป3 เซนเอา ตัวนี้แหละ ไม่ตัวนี้แล้ว ยิงยากชิบหายเลย โอ เคครับ โอเคฝั่งนู้นกันเจออะไรไม่รู้โอ้โห raptor โอ้โห2 ตัว โอ้โห raptor ลุมกูแน่นอน หนีแป๊บ กูไม่อยู่แล้วตรงนี้เป็นฝั่งทัด กูยังไม่ได้พูดเลย โอเคกลับก็ไปเล่นต่อครับผม โอ้โหแบบ มันเป็นอะไรที่ตายบ่อยมากนะฮะโอ้โห รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรให้แบบมาโดมาเอาอะไรเลยเนี่ย เข้าไปบ้านก็ไม่ได้ โอเค ไปหาที่ใหม่กัน โอ้โหทำไมพื้นแบบเป็นสี่เหลี่ยมนี่วะ สุดยอดเลย เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้โหตัวอะไรมันพุ่งมาแล้วเอาตายแล้วเหรอ เอายังไม่ตายเอ้าทำไมมันตกลงวะเอาตายแล้ว เอ้าไม่ตายอีกโอ้โหอะไรวะ แสดงว่ามันกิ้งมา มันกระโดดกิ้งมานะโอ้โหอะไรวะ นี่แกล้งตายมันก็เก่งเลย โอ้โหเราเจอ raptor แล้วฮะ โอเคจะวิ่งจะไหนมันจะวิ่งไปไหนหลบอยู่หลังต้นไม้เนี่ย ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก ไม่ตายฮะ เฮ้ยใกล้เต็มแล้วว่ะ เอาไม่ได้อะไรอีกโอ้ รู้สึกว่าจะมีตัวไอ้เจ้าไอ้หลังเป็นค้อนเป็นเขายาวอยู่ใกล้ๆเราฮะ คงยังอยู่ทางนี้มั้ง ตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็น อยู่ตรงไซ อยู่ไสวะทำไมไม่เห็นวะ โอ้โห เห็นแต่ raptor มันพุ่งมาแล้ว โอ้โห โดนฆ่าเลย โอ้โหไอ้ห่า เอ้า ไทโรดอนมาแต่ไหนเนี่ย โอ้โห ไทโรดอนมาแต่ไหนวะ โอเค อะไรวะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็พอแค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ติดตามคลิปใหม่ผมกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าฮะ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับโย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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดคลิปดิ บ๊ายบาย